น้อง น้าน้องแน่จากเพลงยังพี่น้องเอ้ยห้องไป ทำไม ผมดูหน้าดำๆไม่ เอ๊ะ ทำไมมันโดนแต่ลิขสิทธิ์เลยวะ ผมไม่ทำอะไรมันเยอะ อันนี้ก็โดนลิขสิทธิ์ อะไร โอ้โห ไม่เคยรักเดียวก่อนลาหนีห่าง เรียบร้อย ปิดไปเลยคลิปนี้ มอร์นิ่งครับสวัสดีครับผมก็ วิอือ หล่อไหมแม่ดู ดูกางเกงนี่โอ้โห อย่างเนียบ อย่างเนียบเลย รองเท้าไม่มีใส่ครับอ้าว รองเท้าหาย คุณแม่โทรมาแต่เช้าเลยคือโซ่เขาบอกว่า ไปคุยกันเฉยๆท่าน โซ่บอกว่าโซ่บอกว่าโซ่บอกยายว่าคุยกันเฉยๆ แต่เจ๊โสโทรมาบอกว่า มีตังค์ไหมมีทองไหมมีแหวนไหม แล้ว เออ อะไรอีกอะ มีนู่นมีนั่นไหมก็เลยบอกว่าไปคุยกันเฉยๆเจ๊โสก็จะชงไปให้มั่นอย่างเดียวนะครับ นะครับนะ นั่งแน่น อะไรฮะ นี่ฮะ พี่บัวครับ พี่บัวไปไหมลูก ฮะ พี่บัวครับ อ่ะไอ้เก๋พูดถูกใจ ปกติอยู่แล้ววันนี้ก็รอ วันนี้ดูหล่อนะคุณเฮ้ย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 คนที่เครียดไม่ได้ไปด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนที่เครียดไม่ได้ไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่ใกล้พี่บัวหรอกเดี๋ยวพี่บัวเอาน้ำลายใส่แล้วพ่อไม่หล่อลูก เอ้า กางเกงเอาลูกอ่ะ มันแก้วนี่เอา ไหน ไหน คุณแม่ คุณแม่ป๊อกคุณแม่ลี แม่สาวนีสวัสดีครับ โอ้วันนี้คุณโซก็ใส่บาตร เอาทำไมเจ้าสาวยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยนะ
ถ่ายด้วยน้ำเปล่า
ไปเลย
มานั่งลงไปสิเจ้า
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ โนไปป้าโน โนลูก โซ่มันเกียร์ตก โนไปไหมโน โซ่เมื่อวานคุณแม่คุณแม่ป๊อกพิมพ์นะโซ่มานิดหน่อยเดี๋ยวคุณแม่อยู่นี่พอดีเลย ขอบคุณนะครับ พออาโทรมาคืนว่าเอ้ย นะว่าแล้วไง ใช้ไม้กระสันไม่ได้นะ คุณแม่ลีนะครับคุณแม่ลี
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวโซ่เอาของแป๊บนึง
เสือน้อยครูโซ่แม่ใส่ซองให้พวก ลูกห้าร้อยเหรียญ แม่อวยพรให้พวกลูกมีความสุขทุกวันและมีร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ จากคุณแม่ ลีบัวบานะครับขอบคุณแม่ลีมากเลยนะครับ ขอบคุณแม่ลีมากนะครับโนไปไหมลูก โนฝันจะสระผมนะครับก็จะให้โนนะเป็น เอ่อเจ้าสาวนะครับ ฝั่งเจ้าสาวนะ พี่บอกก็จะเป็นฝั่ง เจ้าบ่าวนะครับในวันจริงก็จะเป็น เอ่อพี่พี่บัวกับพี่โนแต่งกันด้วยนะ ช้างแทนตาโต หล่อไหมแม่ดู เอ๊ะทำได้ที่ไหนล่ะ ขอโทษนะที่ไม่เข้าใกล้บัวนะ เดี๋ยวน้ำลาย นี่ พุทโธ พุทโธ แต่รองเท้า เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ก่อน แม่ชีบริษัทแม่ลีนะ ไอ้นี่นะ เจโสนะคืนนะครับว่า เจโสก็โทรมานะ เขาจะกินตัวไหนล่ะลูก ถามเขายังล่ะลูก ถ้ากูเห็น แม่แม่ยายเขาเขาเรียกแม่อะไรนะ แม่สามีใช่ไหม
ทำไม
เขาจะกินตัวไหนล่ะลูก เขาจะกินตัวไหนล่ะอีล่ะ เขาจะกินตัวไหนลูก จะให้แม่บอกเท่าใดจะให้แม่บอกจังใดครับ เจโซนะ โทรมาเตรียมลูกแต่เช้าเลย ใช่ไหม ใช่ไหม พี่บัวครับไปไหมลูก เห็นเกือบแล้วโอ้โซ่ เกือบผมอยู่ไหนเกือบเกือบดีๆหล่อๆน่ะเนาะ พี่แซม พี่แซม เออ ให้พอเข้า เข้ากันอยู่โทนสีเทา ไม่เชื่อดูเลย มันมันปลุกมันปลุก ดู บุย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  <laughs> จะกินแต่น้ำตาลอย่างเดียวเองอะ เฮ้ย หาเรื่องกินแต่น้ำตาล เอาไปให้พี่บัวด้วยดีกว่า อ่ะเอามือมา อันนี้ เดี๋ยวกลับมาขี่นะ โอเคเปล่า ตอนแรกผมจะขี่ก่อนนะ แต่คุณตาบอกว่า ขี่ก่อนได้ไงให้ทำไม่เสร็จ เฮ้ยรองเท้าถุงเท้าหาย
เอ้าเอาไปไว้ไหน
ไม่รู้เดินไปเดินมาเดี๋ยว
ได้ห้องต่อเข้าไปเหรอ
ใช่อยู่ในกระเป๋า
เอามา
กินน้ำตา อืม ถุงเท้าน่ะ เออ โอ้เสื้อนี้มันผ่านอยู่นะ ลองเช็ดขี้มูกแล้วสะอาดดี เห็นไหมเห็นไหม ได้ไปด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ให้นักกินน้ำตาลหมดทุก เนี่ยมันเปื้อนนะ ติดใจ อ่าปากนะคนนี้อาปากด้วย คนนี้ยืดไม่ถึง อ่ะ น้ำตาลูก อ่ะ เออ อร่อยไหม กินดีไหม แม่ปุ๊กนะปุ๊กส่งมาให้อย่างเงี้ย พี่บัวติดใจ โยนแล้วเว้ย ไอ้นั่นมันโยนแล้วเว้ย
สองมันแบบติดติดสถานการณ์มาก
เฮ้ยไอ้สองคนนี้มันก็รู้งานนะ มันอะไรกันเฮ้ยจะไปงานมันแม่ไว้
มันไม่ใช่งานมันมันไปสู่ขอสู่ขอจะได้
เฮ้ย ไปสู่ขอไปสู่ขอเฮ้ย เฮ้ยจะไปงานมันแม่ไว้
เอามันไปไว้ที่ร้านก็ได้
ร้านไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยว เอ้ยร้านร้านดีไซน์
ไม่หรอก เอาอันนี้เช็ดเช็ดไงนะ
สงสารอะไรอยากไปด้วย
เพื่อนละ โทรหายายที่ยายผมไม่ติดอ่ะ จะไปรับคุณยายแล้ว คุณยายเอ่อ โทรหาไม่รับเนี่ย รู้ดีอันนี้รู้ดี รู้ดี รู้ดี ไปน้ำเน่ ไปน้ำเน่เชีย ไปน้ำเน่ กูมีรองเท้าให้ป๋องซื้อให้ใหม่อยู่ เอฟ ซี ที่จริงผมจะเอาต้องเอารถคันนี้ไปนะขนญาติมาด้วยนะหมดคัน
อืม ดูไป
เห็นไหมพวก ฮะ ก็สิไป อาร์ตอยู่ไหนอาร์ต อาร์ต เอาอาร์ตเดี๋ยวลง อยู่ไหน เอาสาว
ฮะ เป็นไงถ่ายรูปกับบัว
ไม่เอาเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เปื้อน
แล้วแล้วคุณต้องเอามันแก้วเสร็จ ตัวตัวหายายก่อน ดูตัวนี้ดิ หรือดี หรือดี หรือดีเฮ้ยมาแล้ว รู้ดีเวลาเองรู้ดี โน เอ้ยช่วงนี้โน top form เว้ย เกี่ยวกระดาษแล้วโนเลย ใช่ไหมครับแน่หัวสับรถมาละ มันต้องมีเยลสักนิดนึงเนาะใส่เยลแบบ ให้ผมมาดูแบบว่า ตั้งๆหน่อยอ่ะ ตัวเองใส่ไม่ได้ใส่หน่อยดิ ดูดูมันร้องมันร้องมันร้องไว้ มันร้องไว้
จะไปให้ได้เลย
เออมันร้องไว้
ไปเลย ไปเลย อาจจะไปด้วยเหรออะไร ตามเขาละ
แต่โทษตามมันเหรอวะ โทษตามมันเหรอลูก เฮ้ย
มันตามโซ่แล้ว
อาบอกรอแท้ไอ้เหี้ย จะเก็บอย่างแซ่แซ่บบ่
อืมมี
ทำไมคุณไม่นั่งอ่ะ
ฮะ
แล้วคุณไม่นั่ง แล้วคุณก็ใส่ อะไรนั่งไม่ได้หรอ มันฟิกขนาดนั้น
โอ้ยมัน fitting เลยนี่บัว ลูกเอ้ยถึงไหว้บัว แม่ผู้สวัสดีครับโอ้มาแล้วมาลูกอู้ ก็เจ้าเทศแบบเลย อ่ะอ่ะน้องอาร์ตประทันมาเอ้ยวีเลีย
เอาเส้นมาเจ้ากับบักวะ มาได้บอก
มัดคานะ
เออมาเป็นขาไว้
เออได้ได้อยู่ได้อยู่
ไปเก็บไว้มัน กูจะมายันมาสาย แสดงว่ามันคิดว่าเจ้าเก็บขามันแบบนี้นะ
ฮะ
แสดงว่าคิดว่าคิดว่าเจ้าเก็บขามันแล้ว มันก็คิดว่าสาย
อ๋อ
ว่าว่าผู้สาวพาไป บุรีรัมย์หัว
เฮ็ดหยัง เที่ยว
จากแล้วพาไปยังรถแต่ว่ามาไปค้าเที่ยวกันแล้ว
บัว ยายไปโทรไม่รับอ่ะโซ่ ยังไงนี่
ก็ไปหาเลย
ฮะ พี่เด็กอยากไปด้วย
เอาไปด้วย ไม่เป็นไรนะคะ
พี่บัวก็อยากไปด้วยงอแงนอน พี่บัวบานนะ ต้องโชว์ขาอย่างนี้สองทีเลย ฮะ
เอาสั้นอีกเหรอ
ฮะ
ไม่ มันตลก
อันนี้มัน ผมไปผูกแซมแป๊บนึง ผมปลดกระดุมก่อน เออ รู้สึกว่า เออ เอา แล้วก็ถิ่มมันเลยลุง
ไปกันหลายคนเลยดิ
อะไรอันนี้อันนี้อันนี้ อ๋อ ถอย ถอย เออโอ้ย โอ้ยโอ้ยมา
อยู่คนเดียวมันก็เป็นด่านหนึ่งเลย แต่อยู่สองคนเป็นเรื่องนึงเลย เออ อยู่สองคนเป็นรู้บนมีนะ แต่อยู่คนเดียวเนี่ย เรื่องหนึ่ง
เห็นไหม บ้าเรื่องสั่งใช่ไหม เอ๊ คุณยายโทรไม่รับว่ะ เออ ว่ากันยางในเสาหรือไม่แล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เนาะ แน่นอนเราไปคุณเลยถึงแล้ว แต่มันเร็วทางคุณก่อนเนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บมาพี่ปึ๊บ
มันคือบ่ฟ้าวนะ
ปึ๊บ
ตอนงานคนมันฟ้าวยังฟ้าว
บ่ เบิ่งได้ลูกพงสันเด้อ
ครับผม
บางนัดมันก็มีเด้อบางนัดนะ
นะกล้องไหนพอมัน
ก็ก็อะไรก็ได้เลยเอาเลยขายแล้ว เฮ้ยพี่น้อง ก็ ผมโทรหาคุณตาไม่ติดผมไปผมก็ต้องไปก่อนนะผมรีบไปก่อน เดี๋ยว โอ้ไปเยอะคุณตาน่ะ พาญาติ พี่น้องไปเยอะมาก ประมาณ เยอะเยอะเยอะ เออ มีคนอยากไปด้วยคนหนึ่งละน้ำลายน้ำลายอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เต้นหน่อยเฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ ดูอ้วนขึ้นนะจะมั่มนะ ดูแต่ว่ายังไม่เต็มหลัง เกือบจะกัดบ่ <laughs> โอ้ใส่แป๊บเดียวแม่หมอนสวัสดีครับแม่อัญชลีสวัสดีครับ มีคนอยากไปด้วยครับดิ มีคนอยากไปด้วย
เปิดประตูเดี๋ยวเขาเปิดประตู
เฮ้ยกุญแจรถผมอยู่ไหน
เนี่ยรถอะ
เหรอ
ลองสตาร์ทดูดิ
เออเออลองลองลอง
ดูมันดิ ขำมาก
ไปผมไปแล้วฮะ เอาของมาผมไปละ บ๊ายบายครับบ๊ายบายไปรับคุณตาก่อน